นี่นะคะ ความใจดีของพ่อบ้านครูลีพามาเที่ยวน้ำตกพระลานทอง อุทยานแห่งชาติภูผาม่านค่ะ ป๊าดดีค่ะพ่อบ้านครูลีก็มาด้วยกันสองคนนะคะ บรรยากาศโอ้โห สุดยอด Amazing Thailand ก็ว่าได้อุ้ยต้นไม้พี่น้อง สะออนหลายสะออนคักสะออนแน่พี่น้องเอ้ย สะออนมากๆเลยค่ะ ทำไมมันสวยอย่างนี้นะคะ พี่น้องได้ยินเสียงน้ำตกบ่คะตอนนี้ให้ดูต้นไม้อยู่นะคะ ป๊าด ต้นไม้งามแหงนะคะ นี่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้เลยค่ะ เอ้ยสุดยอดเลยค่ะ พี่น้องค่ะวันนี้บรรยากาศดีดีๆค่ะ พี่น้อง สะออนบ่คะวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ ให้ระวังพายุ <laughs> แต่เรามาถึงอุทยานแห่งชาติภูผาม่านแล้วนะคะ ท่องเที่ยวตามอัธยาศัยเด้อพี่น้องเด้อ มานะคะ ใครอยากมาเที่ยวได้นะคะอู้ยผลไม้ปลาหลายคักพี่น้อง มาด้วยรถคันนี้แหละค่ะ ว้าว ตอนนี้นักท่องเที่ยวออกไปแล้วนะคะ เหลือกันสองคน โอ้พี่น้องค่ะ เหลือสองคน นี่ดูผีเสื้อค่ะ เดี๋ยวให้ดูผีเสื้ออู้น่ารักน่ารัก ป๊าดถ้ามาน้ำตกแล้วได้เจอผีเสื้ออย่างนี้มีความสุขสุดยอด นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะว้าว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  ถ้าอย่างนี้ถึงจะมีความสุขนะคะ นี่หินก็สวยผีเสื้อก็งาม สุดยอดเลยค่ะ นะคะ ช่องครูลีวีระศรีสะเกษนะคะ มาสองคนตายาย <laughs> วันนี้พามาชมบรรยากาศนะคะ ที่ภูผาม่าน แต่ปรากฏว่าเราไปถ้ำไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าถ้ำปิดค่ะ จะเปิดวันที่1 ตุลานะคะ เราต้องมาใหม่ค่ะ ต้องมาเที่ยวชมถ้ำนะคะ พี่น้อง ว้าว นี่คือน้ำตกค่ะ พี่น้องคือสีน้ำตกแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีจุดห้าม ระวังลื่นนะคะ เขาแจ้งไว้เลยนะคะ ระวังลื่นนะคะ ระวังลื่นนะคะ อันตรายห้ามเข้าบริเวณนี้นะคะ ด้านในก็จะมีน้ำตกนะคะ แต่ก็ห้ามเข้า คงจะกลัวว่า หินมันลื่นนะคะ ก็เลยไม่ให้เราเข้าไปนะคะ นี่เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดปฏิบัติดังนี้ อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ข้อสำคัญข้อมูลสำคัญก่อนเข้าชมน้ำตกพลานทอง ข้อ1ทางเดินลงน้ำตกลาดชันโปรดระมัดระวัง ข้อ2โปรดเล่นน้ำเฉพาะจุดที่กำหนดเท่านั้นนะคะ ข้อ3ผู้ปกครองไม่ควรปล่อยให้เด็กเล่นน้ำโดยลำพัง ข้อ4ผู้ที่มีโรคประจำตัวลมชักหอบหืด ระบบทางเดินหายใจโรคหัวใจโปรดอย่าลงเล่นน้ำค่ะพี่น้อง ข้อ5ท้องน้ำตื้นมีก้อนหินมากโปรดอย่ากระโดดน้ำพบเหตุการณ์ ข้อ6พบเหตุการณ์ไม่ปกติโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ด่วนนะคะ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะ นี่แหละค่ะเลยพาพี่น้องเลาะเบิงเลาะส้ม นะคะ น้ำตกเล็กๆแต่ก็มีความหมาย สำหรับคนที่อยู่ในชุมชนนะเราไม่เคยเห็นพอมาแล้วก็ชื่นใจเพราะมันเย็นค่ะมาแล้วเย็นเย็นพี่น้อง เย็นสบายสบายสบายก็จะเป็นบันไดลาดชัน นี่เห็นบ่คะ พ่อบ้านครูลีลงไปก่อนแล้วนะคะครูลีก็ถ่ายคลิปตาม นะคะตอนนี้ก็ นี่ค่ะ ว้าวน้ำก็ไหลเป็นทางยาวนะคะ นี่ชั้นที่สองนะคะ ชั้นแรกขึ้นไปอีกนะคะแต่เขาไม่อนุญาตนะคะเพราะว่าเป็นหน้าฝน กลัวลื่นนะคะกลัวลื่นแล้วก็อันตรายนะคะ โอ้ภูผาม่านนี่มีอะไรที่ให้เราค้นหาอีกเยอะนะคะ พี่น้องมีโอกาสมาเที่ยวเด้อค่ะ ถ้ามาหน้าฝนก็คงถ้ามาหน้าร้อนจะไม่เห็นน้ำแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้นี่เป็นน้ำธรรมชาติเลยค่ะ เอ้ยสวยงามนี่ ไหล นะคะ สวยงามมากนะคะ นี่มาจากหน้าผา มาจากที่สูงชันนะคะ แล้วลื่นนะคะลื่นเขาก็ห้ามลงไป นะคะห้ามให้ระมัดระวังในการเล่น เห็นปลาด้วยนะพี่น้องน้ำขุ่นแต่ก็ยังเห็นความใสความงดงามคือสิเย็นค่ะพี่น้องเย็นแน่นอนนะคะ นี่แหละค่ะคือบรรยากาศพาพี่น้องมาเบิ่งฟังเสียงน้ำตก ฟังเสียงน้ำตกกับคุลีเด้อคุลีมักน้ำตกเลยค่ะ ขอบคุณเทวดาขอบคุณธรรมชาติขอบคุณต้นไม้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราได้เห็นความงดงาม ของน้ำตกพระลานชัยค่ะว้าว สุดยอดเลยค่ะไหลมาใส่ก้อนหินเนาะ ค่อยๆลงไปนะคะ ไม่กล้าที่จะ ต้องระมัดระวังเพราะกลัวลื่นนะคะ กลัวลื่น ชั้นที่สองนี่เป็นไม้ เขาไม่ให้เข้าไปนะคะอย่าเข้าไปอยู่แต่เข้าไปไม่ได้ นะ เป็นพระลานหินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะไหลลงไปข้างล่างก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ พอดีชั้นนี้ก็จะง่ายนะคะ พอดีช่วงนี้เป็นหน้าฝนน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่า ฝนทิ้งช่วงค่ะแต่เข้ามาในนี้จะเย็นค่ะพี่น้องค่ะเย็นมากเลยค่ะ อุ้ยน้ำมันจะเป็นสีส้มอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นบันไดให้เราไต่ขึ้นไป นะคะ แล้วก็มีที่เกาะ มีที่เกาะด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นบันไดอย่างเดียวนะคะมีที่ให้เราเกาะราว หอยโหนขึ้นไปพี่น้อง <laughs> ห้อยโหนก็ค่อยเดินมันลื่นนะคะเพราะว่ามีตะไคร่น้ำนะคะ มีตะไคร่น้ำมันลื่นน้ำนะคะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว นี่เมื่อกี้นี้เห็นผีเสื้อนะคะ ชอบมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่บรรยากาศต้นไม้ นู่นเข้าไปอีกชั้นเขาไม่อนุญาตนะคะ อยากไปอยู่แต่เขาปิดเลยค่ะ เอาไม้ไผ่มาปิดเลยนะคะ เราก็เลยไปไม่ได้ นี่ค่ะ เสียงน้ำตกยังดังอยู่นะคะ ไม่ให้เข้าไป เพราะกลัวลื่นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะครึ้มหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะไหลลงไปด้านโน้น ว้าว ตัวนี้สวยค่ะ โอ้ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณเทวดา ป๊าด สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ น้ำตกลำธารเล็กๆแต่สวยค่ะ สวยมาก สวยจริงๆ ขอบอกนะคะ โอ้ สุดยอด แล้วก็จะไหลไปทางนู้นนะคะ นี่คือบรรยากาศต้องเดินเข้ามาค่ะ เป็นลำธารสวยๆนะคะ ก็เป็นน้ำตกเล็กนะคะ ไม่ใช่น้ำตกใหญ่นะคะ ก็ถือว่าทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมนะคะ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอมาชมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยว กลับไปจบตรงป้ายนะคะ นี่แหละค่ะ เดินออกมาทางแฉะนะคะเขาปิดกั้น ไม่ให้เดินทางนั้นนะคะ ไปไหนล่ะยาย
ขนมแม่บุญมาจ้า เฮ็ดแล้วจ้ะ
อะไรคะ
คนบ่
ขายยังยาย
ขนมแม่บุญมาแม่
ขนมอีหยังค่ะ
จ้าหลายอย่างอยู่ได้อแม่มาบ่เข้าจ้ะ
<laughs>
จ้าเฮ็ดแล้วใหม่ๆ
สีผ้ากัน
บ่มีใครเฮ็ดได้เฮ็ดคือเก่า
โอ้จ้ะ
จ้าเพิ่นก็มาเรื่อยๆอยู่ดอก
โอ้นี่ผีเสื้อผีเสื้อ มีเจ้าถิ่นด้วยนะคะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อค่ะเด้อกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวครูลีจะไปซื้อขนมก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆมาฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ